สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผมอู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางตัวเลขเนาะครับผมในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568เด้อครับเป็นแนวทางตัวเลขให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันครับผม สู้ๆกันต่อไปเด้อครับผมเลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับผม FC ที่ยังบ่ถูกบ่โดน ขอให้สู้ๆพยายามต่อไปเนาะครับผมกับอู๋นำไชยเนาะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับ ตามต่องวดได้เด้อครับผมเลข ของอาจารย์พานทองเนาะครับผม ก็ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขเนาะครับก็ขอขอบพระคุณ FC แฟนคลับทางช่องนะครับผมที่ ส่งแนวทางให้อู๋นำไชยเนาะครับผมก็ขอบคุณเซียนต่างๆที่กรุณาเมตตาส่งแนวทางให้อู๋นำไชยเนาะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเนาะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับ สู้ๆกันไปต่องวดเนาะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังของอาจารย์พานทองนะครับผมก็มาเบิ่ง ของอาจารย์พานทองเลยนะครับผม งวด 17 มกราคม 68เนาะครับผมงวดเก่าเนาะครับเพิ่นเข้าตัวใดแน่ครับ นี่เด้อครับ อาจารย์พานทองชุดที่2โค้งสุดท้ายเนาะครับผม 17 มกราคม 68งวดเก่าเด้อครับผม เด่นบนล่าง2กับ3เข้าตรงๆเลยครับ ได้ออก2 3เนาะครับผม วิ่งบน2เนาะครับผมอันนี้ลงล่าง3ตัวบน วิ่งล่าง3ครับผม3ก็ยังเข้าเหมือนเดิมเนาะครับผม เลขออก2 3ครับ ผิดแต่ว่าจับคู่ผิดซื่อๆนะครับผมนี่งวดเก่าของอาจารย์พานทองครับผมเป็นแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับผมงวดต่องวดเนาะครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผมอู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปทำแนวทางตัวเลขของ อาจารย์พานทองนะครับผม ไปรับชมรับฟัง นำกันได้เลยครับ พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับ
ครับผม
เฮ็ดหยังอยู่เนาะครับพ่อ
ฮัลโหลครับ
ครับพ่อเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับได้ยินบ่ครับพ่อ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ครับ
เออ
ว่างอยู่บ่ครับพ่อโอ้ว่างบ่ครับพ่อ
ว่างว่างว่าง
อู๋นำไชยจะมาตามแนวทางต่องวดพ่อดีครับโอ้เลขพ่อเขาเดินดี
ตั้งกล้องยังตั้งกล้องยัง
ตั้งแล้วครับพ่อ
โอเค เดี๋ยวจะให้ไปเลย
ครับผม
จะเอาเลยไหม
ครับ
2 3 4บนล่าง
2 3 4บนล่างครับผม
จับคู่
จับคู่ครับ
2 หลัก 10
2 หลัก 10ครับ
ครับ ไม่ใช่
ครับ
ขอโทษ
ครับ
1 หลัก 10
1 หลัก 10ครับผม
ครับ 7 7 7 2 1 เอ้ย 7 1 2
712ครับ
ครับ 7 1 2เอาล่างนะตอนเนี้ย
ต่อไปล่างกันบ่ครับพ่อ
ครับ
ครับผม
วิ่ง 3 หลัก 10
วิ่ง3หลัก 10ครับ
3 5
จับคู่35เนาะพ่อ
ครับผม
จับคู่35
4 ตัดซิ่งไปเลย
4ตัดถิ่มไปเลยเนาะพ่อบนเนาะ
ครับ ครับ แต่ว่า 2มันเป็นบน 3เป็นล่าง
โอ้ครับพ่อ
4ตัดทิ้งไปเลยอันนี้บนล่างนะให้ไปอ่ะ
ครับผมบนล่าง
ครับ
ของอาจารย์พานทองครับผม
ครับ
งวดก้อนเดินดีครับพ่อ
งวดก้อนกับ2 2 3 4ไม่ใช่หรอ
แม่นครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ
อันนี้ก็ได้ตัวเก่า2 3 4แต่บนมันเป็น7 2 1 ก็ 7 1 2
อ๋อ 712มาแปลกเนาะพ่อรอบนี้
ใช่
บ่แน่เนาะครับพ่อ
เอาหน้า แม่บอกแม่หนูบอกว่า แม่หนูฝันว่า ได้7 กับ 5ใช่ไหม
แม่นครับผม
7มันเป็นบน 5มันเป็นล่าง3 เป็นล่าง
อ๋อ ครับอาจารย์
โอเคไหม
โอเคครับผม
ครับ
โอ้
แม่หนูถูวานอยู่หมดตอนเช้านั้นวะ
ว่างอยู่ครับพ่อ มีโค้งสุดท้ายบ่ครับพ่อ
คือสิบ่มี คันมีก็สิมีตัวเก่านี่ล่ะ
ครับ อ๋อพุ่นละใกล้สิเลขออกอู๋นำไชยโทรย้ำพ่ออีกครั้งเนาะ
ยังโทรมาแบบนี้นะ
ครับผม
ครับ
โอ้เดินดีเนาะพ่อเขาเน้นๆเลยเนาะ
เขาเน้นๆเนาะ
พ่อเก่ามาเชียร์
วันนี้ก็ 2 2 4เหมือนกันแต่
ครับ
เน้นหลักเน้นหนึ่งเน้นหนึ่งหลัก 10
1 หลัก 10เนาะพ่อเน้นไปทางที่1 หลัก 10 ครับผม
ครับ 2 หลักหน่วย
2 หลักหน่วยครับ
ครับ 7 1 2ไง
อ๋อ712
ครับ ฝากแม่หนูด้วย
ครับผม
บอกเอาสองตัวตรงให้แล้ว
โอ้ <laughs>
สองตัวล่างให้แล้ว
ครับผม อาจารย์ครับ อู๋นำไชยได้ยินข่าวว่า อาจารย์บอกกับพ่อเก่ามาเชียร์ว่าคันงวดนี้บ่เข้า เลิกบ่อาจารย์ได้เลย <laughs>
ก็นั่นแหละ
โอ้สุดยอดอีหลีครับ
ถ้างวดนี้คันบ่เข้ากะ หยุดเลิกอาจารย์ได้เลย
โอ้ เรียกคือเก่าล่ะครับเลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับผม
แมนอยู่ แปลว่า ปีทั้งปีนี่อาจสิรุ้นยากอยู่ตอนนี้
<laughs> ปีทั้งปีอาจจะหลุดยากเนาะ
ครับ
ก็
เพราะ
มันได้มาแล้วเนาะครับผม
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์ที่ส่งแนวทางให้อูนำไชยครับผม
พ่อ ไปไหนพ่อ
อิหยังอะไรก็ครับอาจารย์ครับ
พ่อไปไหน
พ่อตัดคลิปอยู่หลังบ้านครับผม
อ๋อ แม่ก็ตัดคลิปอ่ะ
อ๋อ ครับผม อาจารย์ครับอาจารย์ก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับมีหยังฝาก FC บ่ครับผม
ครับนี่ครับนี่แหละครับ
มีหยังฝาก FC บ่ครับ
บ่มีแต่ความรักให้เขาครับแต่เขาซื้อไว้
โอ้
อาจารย์พานทองนี่แหละครับ
ครับผมเอาอูนำไชยก็รบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับ
ครับ
ครับ
น้ำใช่
ครับผม
เวลาหนูลงคลิปพ่อไม่เห็นสักเทียเลย
พ่อกดติดตาม
เดี๋ยวพ่อสิ
อูนำไชยยังครับ
ฮะ
พ่อกดติดตามอูนำไชยยังครับ
บ่ท่านกดติดตามอูน้ำใช่เลย
โอ้โหคันกดติดตามมันจะเห็นสู่คลิปครับพ่อ
โอเคโอเค
ครับผมเอามีส่ำนี้เนาะครับพ่อ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับก็ได้ตามอาจารย์พานทองให้ FC ทุกคนแล้วเด้อครับผม มา เน้นๆเลยนะครับแต่เช้าเด้อครับผม ขอบพระคุณอาจารย์พานทองนะครับที่กรุณาเมตตาให้แนวทางอูนำไชยครับผม ก็ท้ายคลิปนี้ก็ให้พ่อพี่น้องทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับผมร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนครับสุขภาพแข็งแรงครับ ปังๆมั่นๆ1 กุมภาพันธ์ 68เนาะครับผมร่ำรวยนำกันต่องวดไปเลยเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ